สำหรับ trick เล็กๆนะฮะในการเข้านะครับไปสุ่มตั๋วแดงนะครับเอ้ยไม่ใช่สุ่มดาวม่วงนะฮะนั่นก็คือเราต้องกดเข้าไปในส่วนนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ supply กันนะครับมีทั้งหมด0/20 ชิ้นนี่นะฮะก็จะได้มาแล้วนะครับเรามี1ตั๋วนะฮะสำหรับตั๋วแต่ละอันสามารถซื้อที่ store ได้150 เพชรแม่เจ้า 150 เพชรไปฮะเดี๋ยวเราไปกด เปิดดีกว่าแต่สำหรับการเปิด supply ถ้าเกิดสมมุติเข้ามาปกติมันจะไม่มีให้ดูนะฮะผมก็คิดว่าน่าจะ ยังปรับมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราเปิดไปเลยดีกว่านะครับสำหรับ1อันโอ้โหได้อันตีบวกมานะครับ30 อัน เดี๋ยวเราลองเปิดอีกสัก1อันเดี๋ยวเราขอซื้ออีกสัก150 เพชรนะอีก150 เพชรไปเปิดอีก1อัน โอ้โห แม่เจ้าแล้วก็สำหรับการแรกนะฮะก็ทั้งหมด45อันก็จะได้การนี้1อันนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะฮะ15อันก็ได้เศษมา1เศษนะครับก็ต้องไปลุ้นเอาอีกทีนะครับว่าจะได้เศษอะไรกันบ้างโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ